รู้ไหมว่าสิ่งสำคัญของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่แบตเตอรี่กับมอเตอร์ แต่เป็นชุดควบคุมการขับขี่ต่างหากที่จะทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดู ตอนนี้เฮียอยู่ที่โรงงาน Asahi Denso ฮามามัตสึนะตามมาจากงาน Japan Mobility Show นะครับไปดูที่บูธแล้วไม่จุใจนะครับผมมาดูที่นี่มีของให้ดูเยอะนะโดยเฉพาะชุดควบคุมสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโหนี่เข้ามาข้างในนะก็เจอสวิตช์ไฟเต็มไปหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็คือชุดควบคุมในมอเตอร์ไซค์ทั้งรถน้ำมันและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับพูดง่ายๆทาง Asahi Denso เนี่ยสิ่งที่เขาถนัดเลยนะก็คือระบบ mechatronic นะครับกลไกบวกกับไฟฟ้า เพราะอุปกรณ์ชุดควบคุมพวกนี้จะมีไฟฟ้าในการออกแบบและควบคุม และที่สำคัญก็คือต้องออกแบบให้ตรงกับสรีระศาสตร์ด้วย โดยในชุดควบคุมนะฮะก็จะเห็นว่ามันมีไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับและอย่าลืมว่าชุดหลังๆนะมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้มีแค่นี้ มันมีเรื่องของความเป็น smart ด้วยนะ ระบบช่วยขับขี่ Cruise Control หรือว่าเป็นประกับเวลาขี่ในเมืองหนาวหนาวมือแข็งเนี่ยก็ทำความร้อนได้ด้วยนะครับ เท่านั้นไม่พอนะฮะยังมีพวกปุ่มกดในรถยนต์ที่นี่ก็ทำด้วยนะครับ นี่นะฮะจักรยานก็มีนะครับเพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้จักรยานก็มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยขับเคลื่อนด้วยนะครับ นี่เราไปดูฝั่งตรงข้ามนะฮะเขาบอกว่าทุกกันที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยนี่ลูกค้าของเขาทั้งนั้นนี่จอดเรียงให้ดูนะ กลุ่มมอเตอร์ไซค์มีหลากหลายยี่ห้อที่เขาทำและแน่นอนนะฮะอนาคตก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่เองนะครับนี่ imotor จากประเทศไทยนะเจ้าตัว Vapor ที่ขายดีนะที่กำลังทำความร่วมมือในการพัฒนาตัวบิดคันเร่งนะครับแล้วก็ชุดควบคุมทำให้มันฉีกออกไปจากมอเตอร์ไซค์น้ำมันว่าแล้วก็ค่อมกันสักหน่อยนะ เห็นไหมว่าเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่ได้มาเยี่ยมชมโรงงาน Asahi Denso เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายรายการผลิตให้ดูนะครับนี่คือความเชี่ยวชาญของญี่ปุ่นนะใส่ใจเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญนะโดยเฉพาะเรื่องของชีวิตความปลอดภัยในการขับขี่จากมอเตอร์ไซค์น้ำมันสู่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่าง imotor Vapor คันนี้